นะคะ เราโดนยึด power bank เพราะว่าจีนตรวจเข้มมาก ทีนี้จีนเปลี่ยนกฎใหม่ค่ะทุกคน กฎใหม่ของจีนก็คือ power bank จะต้องมีมาตรฐาน ซี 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 อ่ะ ตัวนี้มีนะคะ นี่ ซี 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 คือตัวไหน ลองพลิกดู power bank ของตัวเองนะคะ ถ้าคุณจะไปทรานสิตเครื่องที่จีน หรือว่าจะไปเที่ยวจีน นี่ ซี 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 อยู่ปลายเล็บเรานะคะ C สามตัวที่อยู่ในวงกลมเล็กๆนะคะ แล้วก็ Battery Energy นะคะ ต้องไม่เกิน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ดับเบิลยู เอช นะคะ ทุกคนต้องเป็นเวอร์ชันนี้นะคะทุกคน ส่วนเครื่องนี้ของเรา เครื่องนี้ของเรา Battery Energy อยู่ที่ สี่สิบหกจุดสอง ผ่านค่ะ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน แอมป์ ขึ้นเครื่องได้ แล้วก็ผ่านเข้าจีนได้แบบสบายมากนะคะ อ่ะ ตอนนี้เรากำลังชาร์จอยู่เพราะว่าเพิ่งได้มาวันนี้สดๆร้อนๆ แต่ว่าผ่านแน่นอนเช็คแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่กำลังชาร์จไฟนะคะ แล้วก็มันบางดีมากอะทุกคน คือแบบพกสบาย เอาใส่กระเป๋าแบบสบายสบาย เราซื้อของยี่ห้อนี้มาค่ะ นี่ ตอนที่เรากดโค้ดได้รวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทมั้งคะทุกคน เรากดโค้ดไป อืม นี่นะคะ แล้วเขาก็จะมีตัวนี้มาให้เป็น Type C นะคะ ไว้ชาร์จ แล้วก็จะมีเป็นแม่เหล็กมาให้นะคะ แต่เราไม่ได้ใช้เพราะว่าเราใช้ iPhone อยู่แล้ว แล้ว iPhone รุ่นที่ใช้มันก็สามารถชาร์จได้เลย วางทับชาร์จได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้ก็สามารถที่จะชาร์จ เอ่อ AirPods iPod ได้ ชาร์จนาฬิกาได้ด้วยนะคะ Apple Watch ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ อ่ะ ก็วางทับตรงนี้เลย โอเค ทีนี้เวลาสั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ได้นะคะ แปะลิงก์ไว้ในคลิปนี้ แล้วก็อยู่ใต้คลิปด้วย จะได้สบายใจว่า คือซื้อไปแล้วเอาเข้าจีนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลิงก์ที่ส่งไปให้มันจะมีทั้งขนาด หกพัน แล้วก็ หมื่นสองพัน แอมป์นะคะ กดให้ถูกนะคะ คือทั้งสองขนาดเนี้ยเอาเข้าจีนได้ค่ะ แล้วก็ตอนที่กดกรณีที่อาจะมีเครื่องหมาย ซี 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 มาตรฐาน ซี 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 ที่จะเอาเข้าจีนได้อะ มันจะต้องเป็นลิงก์ที่เป็น คิว ไอ สอง นะคะ เท่านั้นนะคะทุกคน คือจะต้องเป็นลิงก์นั้นเท่านั้นนะคะ คือเวลากดเดี๋ยวนี่ขึ้นภาพต้องกดฝั่งซ้ายมือนะคะ คิว ไอ สอง นะคะ แต่ถ้าเกิด เอ่อเป็นอีกฝั่งขวามือที่มันเป็นแบบ standard ปกติเนี่ย จะเอาเข้าจีนไม่ได้นะจ๊ะ มันจะไม่มีเครื่องหมาย ซี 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 เอากดให้ถูกนะคะ ฝั่งซ้ายมือมันจะแพงกว่า ร้อย สองร้อย นี่แหละ โอเค ไปละ